สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวในชุดคาราโอเกะนะครับราคาสบายกระเป๋าแน่นอนครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับ Power Amp นะครับของ MKC นะครับ เจ็ดร้อย บี ที นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะรองรับในส่วนของฟังก์ชัน Bluetooth นะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ มี เอฟ เอ็ม ในตัวนะครับ แล้วก็มีช่อง Input สี่ ช่องนะครับแล้วก็ อี คิว สิบหก band นะครับ สามารถขับลำโพงได้ถึงสูงสุดนะครับถึง สิบห้า นิ้วนะครับก็สามารถขับได้นะครับแต่ที่ให้แนะนำนะครับน่าจะให้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบสอง นิ้วนะครับถ้าจะให้เหมาะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรามาพบกับ ลำโพงนะครับก็จะเป็นลำโพงของ Recon นะครับ ดี เค แปดศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะเป็นลำโพง แปด นิ้ว สองข้างนะครับวันนี้เราก็จะมาทดสอบกันให้ดูเลยนะครับ มาดูในส่วนของช่อง Input นะครับก็จะมีไมค์หนึ่งนะครับไมค์สองไมค์สามไมค์สี่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ปุ่มลบ ยี่สิบ ดี บี นะครับ ตรงนี้มีปุ่มลบ ยี่สิบ ดี บี ให้นะครับ เอาไว้ลดสัญญาณนะครับในกรณีที่ สัญญาณจากแจ็คนะครับมาแรงเกินนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น pre นะครับเป็น pre ก็จะมี volume volume ไมค์นะครับไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ volume ไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับแล้วก็เป็น Echo นะครับ Echo แล้วก็เป็น pre นะครับ low mid high นะครับ low mid high ตามปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทดสอบ ฟังคาราโอเกะนะครับแล้วก็ทดสอบเสียงไมค์ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ทางด้านล่างสุดนะครับจะมีสวิตช์นะครับ เลือกระหว่างโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับหรือว่าเลือก ยู เอส บี เอฟ เอ็ม นะครับตรงนี้นะครับเลือกได้นะครับกดสวิตช์เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น volume นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เป็น pan นะครับเป็นปุ่ม pan นะครับสีเหลืองนี่จะเป็นปุ่ม pan นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม อี คิว นะครับ low mid แล้วก็ high นะครับ low mid high นะครับเป็น pre สามอันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Echo นะครับ Echo ว่าจะเป็นสเตอริโอหรือจะเป็น mono นะครับ เดี๋ยวเราจิ้มให้เป็นแบบสเตอริโอก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็น volume นะครับแล้วก็ low high ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเขียนว่า อาร์ พี ที นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบด้วยกันนะครับผมก็ไม่เคยใช้งานในรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงด้านบนนะครับก็จะมี Master Mic Volume นะครับตรงนี้ตรงนี้จะทางด้านซ้ายจะเขียนว่าเป็น Mic Volume นะครับ ด้านซ้ายเป็น Mic Volume ทางด้านขวาก็จะเป็น Music Volume นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นเสียงเพลงนั่นเองนะครับ ทางด้านขวาสุดนะ ทางตรงนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นช่อง U อ่า ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี card นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น อี คิว นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ฝั่งละ ฝั่งละแปดนะครับ ฝั่งละแปด ฝั่งละแปด นะครับ ฝั่งละแปดก้านนะครับ แยกซ้ายนะครับ left right นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่ม set ยู เอส บี เอส ดี card เอฟ เอ็ม แล้วก็ Bluetooth นะครับ ปุ่มคำว่า set ตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกข้างบนนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น auto นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลังปุ่ม next นะครับ ปุ่มถอยกลับนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ต่อสายลำโพงกันดูนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ในส่วนของปลั๊กไฟตรงถัดมาก็จะเป็นปุ่มพัดลมนะครับ ก็จะเป็นช่องระบายอากาศของพัดลมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องต่อสัญญาณของ speaker หนึ่งนะ speaker หนึ่งก็ ช่องต่อลำโพงนะครับ ช่อง speaker หนึ่งแล้วก็มี speaker สองนะครับ มีทั้งแบบหมุนนะครับ แล้วก็แบบหนีบนะครับ มีสองแบบนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่องไลน์นะครับ ช่องไลน์แจ็ค ที เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ แจ็ค ที เอส นะครับ มีไลน์ เอ็ม พี สาม แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อาจจะแยกชัดเลยนะครับ สกรีนอย่างสวยงามนะครับ ส่วนมาถัดมาทางด้านบนนะครับ ถัดทางด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอ่า เอฟ เอ็ม แล้วก็สายเก้านะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ ก็คือสายเสาอากาศนะครับ สายเสาอากาศนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อทีละข้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็เข้าตรงช่อง Input เลยนะครับ ของตู้ลำโพงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สายนะครับ ก็ สายที่เป็น สีน้ำเงินนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ สายที่เป็นสีน้ำตาลนี่เป็นขั้วบวกนะครับ เราดูให้ดีนะครับ อย่าให้สลับนะครับ ขั้วลบ แล้วก็ขั้วบวกครับ ผมจะสลับให้สองกล้องเลยนะครับ ในคลิปนี้ครับ คลิปนี้ขยับให้สองกล้อง คลิปนี้จัดให้สองกล้องนะครับ สองมุมมองนะครับ จะได้ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ติดตามกันไปก่อน อ่า โอเคนะครับ โอเคครับ ต่อสัญญาณก็แค่นี้ครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก อ่า ไม่ยากนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ บลูทูธ เดี๋ยวเราจะลองฟังก์ชันของบลูทูธดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียงผมจะตัดไปอีกกล้องหนึ่งนะครับ เพราะว่ากล้องนี้ผมใช้เป็นไมค์ไวเลสนะครับ มันใกล้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวเสียงมันแตกนะครับ นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการนะครับทดลองไมค์นะครับทดลองไมค์ดูนะครับว่า ไมค์นะครับลักษณะการใช้งานนะครับเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ โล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  โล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  ฮีฮีอ๋อฮีอ๋อ ตัวทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ฮีฮีฮีอ๋อ ฮีฮีอ๋อ ตัวทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง นะครับ อันนี้ไมค์นะฮะเราก็ยัง อ่า ยังไม่ได้ ทำ อี คิว นะครับ อี คิว ก็มี Low Mid High นะครับมี Echo นะครับเดี๋ยวเราลองเปิด Echo ดูนะครับว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ ฮีฮีฮีฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ Volume Echo อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นก่อนไว้ครึ่งหนึ่งนะ อย่าลืมมา Echo ฝั่งทางด้านขวามือด้านล่างนะครับ เอาขึ้นนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ ฮีฮีฮี ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮีฮีฮีฮ่าฮ่าฮ่า ทดสอบ โอ้มี delay ด้วยนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้า บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่ห้า ห้า บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ผมมี delay ด้วยนะฮะ delay เดี๋ยวผมจะเปิดยังไม่เปิดนะฮะเดี๋ยวอันนี้คืออะไร ฮีฮีฮีฮ่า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  ฮ่า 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 อ่า น่าจะเป็นอ่า จะเรียกว่าอะไรดีนะคล้ายๆกับ Hall Reverb นะครับอ่าเป็น ไม่ใช่ Hall ครับเป็น Room เป็น Room Reverb นะครับ Room Reverb ก็เสียงคล้ายๆกับร้องในห้องน้ำนะครับโอ้โหโอ้โหประมาณนี้นะฮะอันนี้ปิดไว้ดีกว่านะครับ ส่วน Echo นะครับก็จะปรับโทนของ Echo ได้นะครับว่า Echo ฮีฮีฮอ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  ฮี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  ฮอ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  ฮีฮีฮอฮอ Echo นะครับ ต้องมาผสม Room Room Reverb นะครับแล้วก็ใส่ Reverb แล้วก็ Delay นะครับ อ่าใส่เข้าไป โลโลโฮโฮโฮ อ๋อฮีฮีฮีอ๋อ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้า ฮีฮีฮีอ๋อ อ๋อนะครับ อ่ะเสียง Echo ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองมาแต่งในโทนของ อี คิว ของปีใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะปิด Echo ไว้นะครับ Check one two three four ห้า ห้า อืม พุทโธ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  พุทโธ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 อ่ะ อ่ะ low ได้แล้วนะครับต่อมาก็เป็น mid นะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ หา อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ฮีฮีอ๋อ ฮีฮีฮีอ๋อ ต่อไปนะครับเสียง mid ได้แล้วนะครับก็เป็นเสียงกลางนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมา boost เสียง high นะครับดูนะครับว่าจะประมาณไหน หอนไหมเอ่ย หอนไหมหนึ่งสองสามสี่ อ่ะ เร่งไว้สักประมาณครึ่งหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับว่าระยะนะครับมันแค่ ประมาณ ศอกหนึ่งของผมนะครับประมาณสี่สิบเซนสามสิบเซนสี่สิบเซนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหอนเอานะครับเดี๋ยวผมจะหูอื้อนะฮะเดี๋ยวก็ เอาเสียงไมค์ลงอีกนิดนึงนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น อี คิว ไม่รู้ว่ามีผลต่อไมค์ไหมครับเอ่ยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ฮ่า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 ฮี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  ฮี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  ฮีฮ่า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  ฮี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  อ่าฮะ ฮีฮีฮี ฮีฮีฮ่า อ่ะ มีผลอยู่นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับไปมีสนมีผลอยู่แค่นิดหน่อยนะครับอันนี้ต้องใช้เป็นอ่า อี คิว เอาไว้สำหรับ อี คิว เป็นเพลงก็แล้วกันนะฮะอย่าไม่ต้องตอนนี้ผมจะแฟลชให้นะครับจะให้ดูว่าบุคลิกเสียงนะครับที่ให้ออกมานะ เสียงที่ให้ออกมานะครับกับเจ้าชุดนี้นะครับก็ถือว่านำไปร้องคาราโอเกะได้นะครับใน ราคาไม่แพงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ทดสอบให้ดูกันแล้วนะครับ โดยรวมก็จากผมนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับคุณภาพใช้ได้เลยนะครับ สามารถนำไปโฟกซองได้นะครับหรือว่านำไป ใช้ในงานสวดมนต์นะครับหรือว่างานพิธีต่างๆได้นะครับแล้วก็น้ำหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมชั่งไปเมื่อประมาณช่วงตอนเช้าน่าจะประมาณ หกกิโลนะถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณหกกิโลประมาณหกกิโลนะครับในส่วนของลำโพงก็มีเป็นพลาสติกนะครับข้างล่างก็จะมีรูเสียบนะครับสามารถเสียบกับตู้ลำโพงก็ได้นะครับอันนี้ก็เคลื่อนย้ายง่ายนะครับแล้วก็ ข้อดีของตู้พลาสติกนะครับอ่าก็จะให้เสียงที่พุ่งได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็ให้เสียงที่อาอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับแต่ว่าให้เสียงค่อนข้างดังกว่าตู้ไม้นะครับตู้ไม้จะให้เสียงที่เที่ยงตรงกว่านะครับแต่ว่า สำหรับตู้พลาสติกนะครับก็จะทนฝนนะครับทนน้ำหมอกทนอะไรได้นะครับนิดๆหน่อยๆโดนน้ำนิดๆหน่อยๆถือว่าใช้ได้นะครับเวลา ผุพังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนแค่ดอกนะครับส่วนมากดอกก็จะไม่ค่อยพังง่ายๆหรอกครับถ้าเราใช้งานอย่างถูกวิธีนะครับ ในส่วนของเจ้าราคาของชุดนี้นะครับชุดนี้เดี๋ยวผมก็จะทำรายละเอียดนะครับแล้วก็เป็นสเปคนะครับแล้วก็ราคานะครับผมจะทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมไปเลื่อนอ่านดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ